สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว master ที่ผมมีของ DinoMaster ครับใบแรก เป็น chain ของจากน่าจะ Step Next รีวันเมื่อ master คนใดสับ deck เราจั่วหนึ่งใบ เมื่อ master คนใดจั่วแล้วในช่วงจั่วเราสามารถสับ deck ของเราได้ครับ แต่ผมไม่นิยมใช้ครับของใบนี้เพราะมันเป็นของน่าจะ Step Next ใบที่สองนะครับ ใบที่สองเป็นเคโกะน่าจะ Step Next เหมือนกันนะ ดีของมันก็คือเราสามารถดูการ์ดลำดับบนสุดของ deck ของเราได้ตลอดเวลา แสดงผลการ์ดบนสุดเราจะได้ฟื้นฟูได้ point หนึ่งหน่วย เฮ้ยร้อยจุด อ่า สองใบนี้ผมไม่ใช้ครับ อ่าใบต่อไปก็เป็น chain เหมือนกัน อันนี้ผมเพิ่งได้มา เราสับ deck ของเราเราสามารถจั่วได้หนึ่งใบ ห้า ดี พี สับเราสับ deck ของเราไม่คุ้มนะฮะผมว่า อ่าใบต่อไปเป็นบ๊อบบี้ creature ที่เราควบคุมทั้งหมดบวก defense สองร้อยไว้ได้กับเผ่ามีขอจะดีมาก ใบต่อไปครับเป็นอัญญาผมก็เพิ่งได้มาไปซื้อมา เมื่อเริ่มเกมได้การ์ดมือเจ็ดใบ เราสามารถมีการ์ดบนมือสูงสุดตลอดเวลาสองใบ แล้วก็ใบนี้ผมว่าดีครับ ถ้าในมือมีเจ็ดใบถ้าเรายิ่งมีการ์ดบนมือเยอะ เราก็สามารถมีการ์ดไว้วางแผนในการชนะคู่ต่อสู้ได้ ใบต่อไปครับ โรเวน่า ยา ซี จี พี ฟื้นฟู creature ที่เราควบคุมทั้งหมดหนึ่งร้อย เมื่อ action หรือ armor ที่เราเป็นเจ้าของเข้าจากสุสาน จากสุสานจากสนาม เราสามารถจ่ายสองจุด แล้วเราจบหนึ่งใบโอ้ดีครับ อ่าไปไปรู้สึกฟิลใช่ฟิลอันนี้ผมมีแล้ว creature ที่เราควบคุมทั้งหมดบวกปรับค่าแท็กหนึ่งร้อย มาใบสุดท้ายผมมีสามเพิ่งซื้อมาได้ทั้งสามตัวทัชครับ เมื่อ creature ที่เราควบคุมโจมตี creature เท่านั้นปรับค่าจากสองร้อยจนจบ turn ต่อสู้นั้น ทั้งทิ้งการ์ด ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ creature เผ่าสองขาที่เราควบคุมทั้งหมดปรับค่า attack หนึ่งร้อยเป็นเวลาจนจบ turn ต่อสู้นี้ ผมมาซื้อมานอกจากต่างจังหวัดครับเหมามาเยอะมาก นั่นแหละครับที่ได้มา มืดอยู่ครับแสงบัง โฟกัส ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อนะครับ